ทำไมลูก ทำไมคะ ทำไมคะ ทำไม หนูจะไปวุ่นวายอะไรอยู่ตรงขาเขานะฮะ ไปดูขาสาวเหรอ ไปนอนเถอะลูกไป ไปนอนไป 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 ดึกแล้ว ดึกแล้วไปนอน ไปนอนค่ะ ไม่นอนเหรอ มัน 3 ทุ่มแล้วนะ 3 ทุ่มแล้ว ยังมานั่งตาแป๋วอยู่ทำไมอะ นั่งตาแป๋วอยู่ทำไม นั่งตาแป๋วทำไมคะ ไปนอนไปลูกไป ไปนอนนะคนเก่ง คนเก่งไปนอน เนี่ย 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 อ่ะ รักกันก่อน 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 เออ รักกันก่อน รักกันก่อน รักกันก่อนแล้วไปนอนเนาะ รักกันก่อนแล้วไปนอน โอเค รักกันก่อนแล้วไปนอนนะครับ ทำหน้าหล่อๆ ใส่กล้องเลยลูก ทำหน้า เดี๋ยวทาโร่ไปนอนนะครับ โอเค